บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
ใส่ไฟเบอร์
ได้มั้ง ได้เหรอ
เอาครีมจับแล้วก็จี้
เออ เอา ได้อยู่ เอา ตัดไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
พี่บ่าว
ซื้อว่าไม่ได้ใช่ไหม ฮะ ไม่ได้ใช่ไหม ไหนลองเยดู ไหน เพราะมันจะมันไง มันใหญ่แค่ไหน
นี่ของเราเนี่ย
เออ นะครับ ผมเกิดหา ไปถ่านหมดนะครับผม
ที่เจ้าฝันอ่ะ
เดี๋ยว
ผลนิดนึง
เออ เออ
นิดนึง
เราเยข้างก็ไม่ได้ ข้างไม่ได้มั้งหนึ่ง ฮะ ข้างได้ป่ะ ดูข้างได้ป่ะ
ดูไหนก็ไม่ได้ มันใหญ่กว่านิดนึง
เออ
ผล
แล้วทำไม
ไปนู่นเครื่องเกียร์
มันไหม้ป่ะวะ
ไม่ไหม้ เดี๋ยวค่อยทำอ่ะ
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปก่อน
ไป
เออ
ไม่ก็เอาคัตเตอร์เอาก็ได้ มันออกง่ายอยู่
เดี๋ยวลองก่อน มันเตะตาผมไม่รู้นะ ไม่เคยทำสักทีอะ
อ๋อ ผมรู้แล้วพี่บ่าว นี่ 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 ไม่ต้อง อันนี้ นี่ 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 นี่กระดาษทราย
มันนานหรือเปล่า มัน
นี่ ดู
เอาทำตรงนั้นเลย ผมทำตรงนี้ มันชัดเจนไง ผมชอบเร็ว ชอบเร็ว
นี่พี่บ่าวเจออะไรนะ เจออะไรนะ
เนี่ยเขาเหรอ
เออ วิ วิ
ทำได้ เฮ้ย ทำได้ รวมไม่ได้เลย นะครับ เดี๋ยวแป้งไปทานนี่ ได้ป่ะ
ได้ ได้ ได้
เออ
มันเล็กกว่านี้อีกหน่อยนึง
โอเค เออ เร็วเนาะ เร็วเร็ว มันลุก ลุก ลุก ผมได้ ผมเอาเลย ได้ชัวร์ผมอะ
เหมือนมันจะใหญ่ไปอยู่นะ เอาลงอีกน้อยนึง
เออ ผมได้ ผมนี่ <laughs> ได้ก่อนแล้ว เออ นี่จะมาเนาะ
เจ้าได้
ใส่เล็กเลย มันต้องแล้ว นี่จะมาไปเลยเรา ยังไม่ได้ เราวิชามารที่อย่าง มาทุกคนเลย ในฟ้ามันน่ะ
ฟ้าอยู่ในกระเป๋าเสื้อเขานี่
เออ ยังไม่ได้บ่
เจ้าบอกให้เล็กไปเลย
มันมีกระเป๋าแบบ
เล็กได้ค่อยได้ค่อย
ว่าน่าจะได้แล้วล่ะ
เอา
เล็กแล้วนี่
เอา ฟ้ามา
เขาไว้ เขาแอบไว้ตอนมีชีวิตไง พอตายไปก็ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยว
ไม่รู้ ใช้หมดแล้ว
เอ้ย แต่งได้เฉยนะ เออ จะมาเลย เอา
ผมจงได้
ได้สิ เอ๊ะ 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 ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ โอ้ย ข้ามไม่ได้นี่
เกงตัวละ 50 บาท
เอ๊ะ นี่ตีไม่ได้นี่ เออ ไม่ได้ ได้เลย
คนเขาดวงดี
มึงไม่ได้บอก ไม่ได้ ไป เจอผมต้องเจอแบบนี้ ทำเยอะๆเยอะไม่ได้หรอก
พี่บ่าวเก่งจังเลย
เฮ้ยผมมีเรื่องหยอกกันแล้วอย่า
เลย
อะไรอะเรื่องอะไร
เกรงใจพี่บ่าวบ้าง
เกรงใจพี่บ่าวน้อยสงสารกันหน่อย
เออ
กว่าจะได้ทีก็ปีใหม่นู่น ผมก็เห็นใจ
หยอกล้อกันหวานเบลตอนหน้าตาไม่ได้หรอก
บ้านเราจะฆ่า
เดี๋ยว
หวานรู้จะฆ่ากันรู้
เฮ้ย โอ้โหใครเปิดเลยวะ
อะไรพี่บ่าว้
โอ ตายได้ตายได้เลยนะ
ใครเปิดมีแต่เจ้า
บางอย่างไอ้ทีนี้เกือบตายผมเกินเลยชื่อ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนใบก่อนตัดเหล็กก่อน เนี่ยยิงอ่ะตัวนี้ยิงเลยนี่ มาไป55 เซนจบเลย เอาเดี๋ยวขึ้นตัดเหล็กด้านบน เหลือหนึ่งตัวที่มีปัญหาเหล็กนะครับผม นี่ต้องให้เสร็จนะเสียเดี๋ยว พรุ่งนี้จะได้มุงเลย ตัดเหล็ก เหล็กเป็นยาวตัวหนึ่งไอ้สิ มาปะมา
อะไร
เฮ้ย คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
ฝนตกที่ไหนแน่เลย
ฝนตกที่หูไหน
ไม่มัน
ฝนตกที่หน้าต่าง
เอารถนี่ไปเก็บด้วย
เจ็บนะ
เออ
เดี๋ยวมัดก่อน
มัน ฝนตกที่หน้าต่าง อ้าว
โอ้โห
เลยไปเลย
เราขึ้นไปใส่นะ เราเสมอกันหมดนะเราดึงเชือกดูแล้วเหลือแต่ตัวนี้ ซึ่งพี่ก็ได้
ไอ้
ขีดเส้นไว้เรียบร้อยเนาะ
เอาเชือกมา
เมื่อกี้ก็ได้เป็นคานอีกรุ่นหนึ่งมาแต่เรามาดัดแปลงใส่กันได้นะครับ
แปลงฐานแล้วก็เฮ้ย ใส่เชื่อม
ถือว่าโชคดีเนาะที่
เล็กเล็กเล็กตัวนึง
ใช้งานต่อได้นะครับผมถ้าไม่มีเนี่ย
<coughs>
ชะงักเลยนะวันนี้ เพราะมันต้องตัดอีกหลายตัวเลยทีเดียว ส่วน
เปิดเลย
ที่ยึดเชิงซ้ายด้านหน้านี้ก็จะเหลือแค่อันเดียวนะเราก็ตัดเราก็เชื่อมอยู่ ก็จะเสร็จเราใช้สภาพไว้ฝั่งนี้ พื้นไม่ค่อยเสมอเนาะฝั่งนี้ ดูพื้นที่ของพี่
มืดเลย นั่น เลยไม่รู้เลยว่าทำอะไร
เห็นว่าดินจะมาช่วงเย็นใช่ไหม
ใช่ไม่มาสักที
นี่ยังไม่เห็นเลย
น่าจะไม่
เฮ้ยช่วงเย็นไป
น่าจะไม่มาวันนี้
นี่ฝั่งนี้ก็นี่ครับเดี๋ยวเราต้องเชื่อมใส่ที่หัวทุกตัว
5 โมงเย็น
ซึ่งก็พื้นมันไม่ค่อยเสมอเนาะ นี่อาจจะได้รองได้อะไรกัน ครึ้มๆอยู่นะ FC นี่เหมือนฝนจะตกหรือเปล่า เป็นไร
ไฟตกใส่ เอ้า
โอเคเรียบร้อยนะน่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยด้านหน้าเนาะ
เดี๋ยวเราใจนาตามาเอายิงนะ
เดี๋ยวผมปิดตู้เชื่อมให้ก่อน มาในช่วงบ่าย
นั่งร้านมัน
ทางร้านเลยเนาะไปฝั่งนี้ป่ะพี่ ฝั่งนี้บอก
นี่ยิงจะได้ไปเลย
เริ่มจาก
ยิงจะได้จบเลยเรา
จะได้เลย
ดีได้เอา
ไล่เลยไล่ยาวเลย
อ๋อคือไล่ใส่เชื้อราเลย
ต้องย้ายหลายรอบ
โอเคมันจะได้ไม่ต้องย้ายหลายรอบเนาะ สิผิดแผนนะเมื่อกี้
เอา
เราเชื่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเชื้อราขึ้นเลยนะครับ
นี่
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องย้ายนั่งร้านหลายรอบเนาะ
ว่า เมียยาวอัดเลย จุดจบหรือวะ
ปึ๊บ 1 2 3
ดีนะร่มแล้วนี่
ไล่ไปทีละจุดเลย
เอา
ให้ด้านหน้าเสร็จ
เอาเดี๋ยวยิงชนะข้างไอ้สีไปคันเดียวเลย แต่ควายเว้ยควายเว้ย
เดี๋ยวขึ้นไป
ยิงได้ยิงเราเอาได้ป่ะเอาข้างนอกอีก ยิงไม่ได้นะ เอา
มีแรงเยอะมากนะ แต่ว่าเชิงชาย ข้างหน้ากัน
5 เซน
มาจะใจใจ
จ้าที่
ครับผม สีเหรอ เมื่อกี้สี
จากลาวจะเราได้ยังเต็มคันรถ
อยู่ไหนนะพี่บ่าวเมื่อกี้
เจ้าหมดเลย
นานเลยนะ
อ๋อบนโต๊ะ
ฮะ
โอ้ยเอาสีไหมลุงเอกก่อน
ว่า
5 เซน เนี่ยมาไอ้ไม่น่าจะมาไอ้
เราไปเก็บของเกมา
ขนาดใช่ไหมที่คิด5 เซนเนี่ย
ที่แล้วหัน
ขอบนอกเลย
แม่ถ่ายด้านนู้นก่อน
นะ
ด้านหน้าเราติด
สว่านให้เรื่อยๆนะ
ข้าง
นี่
ด้านข้าง
อันนี้แกะแล้วไม่แกะเลย
อันนี้แกะแล้ว
เอาสว่านกับน็อตมาก่อนก็ได้
มานี่
อ้าวนี่ไม่ต้องแล้วลูกบ่าวมีแล้ว
ตกมาตกมาป่ะ
มีหรือเปล่า ผมพยุงไว้ให้เนาะ
ตั้นตกมาเลย
ฮะ
ตรงเส้นไหม เห็นไหมเส้นไหม
เข้าไปอีกเข้าไปอีก นี่เออเกิน นิดนึง พอ ประมาณนั้นเลยตรงเป๊ะเลย ผมต้องจับตรงนี้ไว้นะซีเพราะว่าด้านนู้นมันต่ำกลัวว่าจะยกขึ้นไปนะ เพราะว่าพี่บ่าวยังไม่มีลูกนะ
เนี่ย
ล้อปมจัด
ส่วนพี่ก็ลูกยังเล็กอยู่นะ
มีลูก แต่กัปตันบอกว่ามีลูก
เราก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะ
เตรียมยกแผ่นมาเลย
แผ่นเลยเนาะ
มา
โอเคเดี๋ยวผมไปเอาแผ่นมาให้
เอาอย่าง ตรงนี้
ผมส่งแผ่นดีกว่า
นี่เลย แต่งตัวครับแต่งตัวก่อน พร้อมมุง สองตัวแล้ว
โอเค ด้านหน้าเรานะ
มา
ไหวไหมสองคน
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ ถ้าไม่ไหวผมจะขึ้นไปช่วย
เดี๋ยว
บาย ที่ว่าอะไรส่งกันอันนี้ ทำมือ
ดันตัวนี้ออกมาให้พี่บ่าว
อะไรส่งแบบดูมันลืม
เปิดยาก
โอเคเอา
เป็นอายอ้วนรุ่นกันนะนะ นี่ไปกะ
เฮ้ยเติมน้ำช่วยลุง
สุทางของมันสูงสูง
ตัดน้ำ
อยู่ตรง
ก็ เป็นไม้ฝาเชอร่าเนาะแผ่นแรกของด้านหน้านะสิ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นเม็ดเป็น
หลังจากด้านข้างเสร็จสมบูรณ์
เอาเสมอเสมอ
นะ ทั้งตัวบ้านและก็ตรงมุกหน้านะ
เลย เสมอเสมอนั่น เสมอ
เสร็จหมดแล้วด้านข้าง
เสมอเลย
ไอ้มาหา12 นาทีอยู่
เอายิงเลย
มาดูด้านหน้าต่อเลย
ฮะ
เอาบางเลยเจ๊พอแล้ว
เสร็จด้านหน้าเสร็จแล้วก็ไปด้านข้าง